สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนค่ะ และนี่ก็เป็นการอ่านดวงนะคะของชาวราศีกันย์ใน Energy หลักๆ พลังงานรวมของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในคลิปนะคะเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเป็นพลังงานหลักรวมแล้วก็มี pick a card ด้านในเพื่อให้เข้าถึงกับพลังงานที่จะเจาะจงเข้าไปในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นการงานการเงินสุขภาพ ค่ะเอาล่ะแล้วนี่ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไป general reading อยู่นะคะอย่าเพิ่งไปคิดตัดสินใจใดๆจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว เรามาถึง พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันย์ซึ่งก็อาจจะครอบคลุมกับทั้งคนโสดหรือไม่โสดนะคะได้หมดเลยนะคะเป็นพลังงานที่ เกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันย์นั่นเอง โดยรวมแล้วนะคะ energy หลักของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ก็จะเป็น ช่วงของการที่พยายามจะปล่อยวางแล้วก็ ลบ energy ที่มันพลังงานที่มัน toxic สำหรับคุณนะคะอะไรที่ทำให้คุณเครียดอะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิดอะไรที่ทำให้คุณปวดหัว สิ่งแย่ๆสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของคุณเดือนนี้คุณอยากจะปลดปล่อยอยากจะปลดแอกออกนะคะคุณไม่อยากจะแบกรับไม่อยากจะถือเอาไว้อีกนะคะคุณพยายามจะ ปล่อยวางในสิ่งที่ มันทำให้คุณต้องเครียดต้องเจ็บปวดใจ และพยายามจะมองโลกอย่างเข้าใจ แล้วก็มองตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ และพยายามจะคุมเกมให้ได้ตอนนี้คุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง นะคะแล้วก็มองเขาเรียกว่าอะไรคุณมองสถานการณ์ด้วยความรอบคอบมีสติ แล้วก็พิจารณาเกมนี้จริงๆเกมชีวิตของคุณจริงๆว่าตกลงตอนนี้คุณควรจะไปเวไหนทำแบบไหน ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะ move on จาก energy ที่คุณมันรั้งคุณไว้ค่อนข้าง มายาวนานแล้วเนาะบางคนอาจจะมีถ้าคนที่มีคู่มีความสัมพันธ์ก็อาจจะมี energy ของความที่มีรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะแล้วคุณเองอยากจะเดินออกมาเดินจากออกมานะคะหันหลังให้บ้างปิดตาไปบ้างเพื่อจะไม่รับ energy ของความที่ มันจะต้องหงุดหงิดใจหรือความเสียใจหรือว่าสิ่งดีๆสิ่งแย่ๆนะคะพยายามที่จะ มองโลกอย่างด้วยความเข้าใจ นะคะแต่คุณเองไม่ ได้สูญเสียตัวเองไปนะก็ยังคงรู้สึกว่า ถ้าโลกมันเป็นแบบนี้แล้วตัวคุณจะใช้ชีวิตยังไงให้ตัวคุณมีความสุขมากกว่า นะคะ ตอนนี้เดือนนี้นะคะใน energy ของชาวราศีกันย์อยากจะเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบมีความสุขรู้สึกว่าเราคิดมากรู้สึกที่เราจมดิ่ง เวลาที่เราจมดิ่งเราค่อนข้างทุกข์มากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้คุณเองก็อยากจะ หันหลังให้กับบางสิ่งที่คุณไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปตรวจสอบไม่ต้อง รู้ทั้งหมดก็ได้เพราะเรารู้มาเราก็ทุกข์นะคะ ตัวคุณเองเริ่มเห็นทางออกแล้วนะคะแต่ถามว่าออกมาได้ 100% ไหมก็ยังไม่ได้ออกมา 100% แต่เริ่มคลี่คลายคุณเริ่มสบายตัวขึ้นบ้าง นะคะ พลังงานนี้คือเหมือนกับว่าตัวคุณค่อนข้างเผชิญแล้วก็รับกับความเป็นจริงได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกับว่าไม่ได้ต่อต้านในความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับมันว่าใช่มันเกิดสถานการณ์ที่แบบนี้ในชีวิตของฉันนะคะแล้วคุณเองก็พร้อมที่จะ confront เขาเรียกว่าเผชิญหน้ากับมัน แต่ตัวคุณเองก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณพร้อมที่จะ 100% ในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะยังคงไม่มีแรงใจแต่ก็ โอเค ฉันเริ่มจุดประกายการที่ฉันจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวฉันแล้วฉันเริ่มพยายามที่จะปล่อยวางแล้วนะคะมันเป็น พอยที่ดีนะคะที่คุณลุกขึ้นมาตัดสินใจแล้วก็เริ่มทำตัวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รู้จักปล่อยวางมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริง เวลาที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงเนี่ยเราจะเริ่ม handle กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ อ่ะ พลังงานหลักทั่วไปก็แต่ตัวคุณเองบางคนที่เป็นคู่ก็ยังไม่ได้เลิกลาไปไหนยังคงคบกันอยู่เพียงแต่ว่าเราเริ่มอยู่เป็นนะเราเริ่มอยู่เป็นจะอยู่ยังไงที่จะครองตำแหน่งนี้จะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขนะคะบางคนอาจจะมีลูกแล้วก็นะคะดูแลเพื่อลูกบางคน ถ้าเป็นenergy ของคนโสดก็นะคะอาจจะไปอยู่ในจุดที่ไปเป็น friend with benefit กับใครความสัมพันธ์ไม่ได้ move ไปไหน หรือแล้วก็ คือคุณรู้ว่าคุณควรจะอยู่ยังไงเพื่อ ถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่หวังแค่นี้ ได้แค่นี้คุณก็จะได้เพียงเท่านี้คุณไม่สามารถหวังไปมากกว่านี้แล้วนะคะ สำหรับ energy เดือนกันยายนเนี่ยเดือนตุลาคมนะคะสำหรับชาวราศีกันเองเหมือน energy ค่อนข้างจะบอกไปว่าคุณเองพร้อมที่ จะทำอะไรคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ควรทำแล้วก็มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็ยังไม่ได้แข็งแรงเข้มแข็งมากในการที่จะ handle แต่รู้สึกว่าโอเคคุณมองโลกอย่างที่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะฉันเองแหละนะคะในส่วนหนึ่ง อ่ะ energy ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดู Pick a card กันค่ะค่ะแล้วนี่ก็เป็น Pick a card ของชาวราศีกันย์นะคะกองที่1กองที่2กองที่3หลับตาแล้วเลือกได้เลยค่ะ อ่ะ คิดว่าทุกคนคงเลือกกันได้แล้วเราไปกองที่1กันค่ะ มาถึง energy กองที่1นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่บางคนอาจจะเป็นความรักที่มีรักซ้อนนะคะ สถานการณ์ของคนกองที่1เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าเหมือนคุณเองกำลังพยายามที่จะเดินออกมาจาก energy ที่มันเป็นสามเศร้านะคะ เหมือนคุณอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้มาจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า มันเจอแต่ปัญหามันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความเครียดมันยิ่งกัดกร่อนชีวิตตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็น ความสุขก็ไม่เติมเต็มไม่ว่าจะเป็น มัน คุณเองก็ไม่สามารถที่จะแบบ ภูมิใจในตัวเองได้เช่นกันมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ รู้สึกว่ามัน เหมือนมันย่ำยีตัวเองด้วยซ้ำในบางคนนะคะในบางครั้ง รู้สึกว่า energy นะรู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่ต่อไปคือเราเองก็ไม่มีความสุขเลยค่อนข้างจะทุกข์แล้วมันเป็น energy ที่คุณ ไม่สามารถที่จะมีความสุขในการที่จะไปใช้ชีวิตอะไรใดๆได้และนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการกับการที่ฉันจะต้องมานั่งจมทุกข์จมปักอยู่แบบนี้ นะคะคุณพยายามมองหาทางออกค่ะเพื่อจะให้ชีวิตตัวคุณน่ะดีขึ้นเหมือนเจอทางออกที่มันดีกว่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ตอนนี้กำลังคิดทบทวนในสถานการณ์ต่างๆเพื่อจะ เหมือน มองหาอะไรก็แล้วแต่ ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆความมั่นคงของชีวิตจริงๆความสุขที่แท้จริงของคุณจริงๆมันอยู่ตรงไหน นะคะเดือนนี้น่าจะเป็น energy ที่คุณพยายามจะมองหาแต่ยังไม่ออกจากความเครียดอันนี้นะก็คงยังทุกข์ทน กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอย่างนี้อยู่เหมือนคุณเริ่มมีสติ ระลึกคิดว่าโอเคควรจะต้อง move on แต่ยัง ไม่ได้ออก move on ออกไป 100% ก็พยายามที่จะตามหาความมั่นคงหรือในขณะที่คุณจมทุกข์อยู่นั้นคุณก็เริ่มมองหาไปด้วยแต่ยังไม่ได้เจอทางออกนั้นดีนะคะก็ค่อยๆเริ่มมองหาสิ่งนั้นอยู่นะคะเพราะคุณ รู้สึกว่า คุณ ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้อยากมีความสุขจริงๆนะคุณไม่สามารถจะพูดถึงความสัมพันธ์คุณได้คุณต้องแอบซ่อนๆด้วยซ้ำนะคะก็มันเป็น general อยู่นะถึงจะเป็น pick a card นะคะก็รวมๆนี่ขอดูหน่อยว่ากองที่1มีอะไรเพิ่มเติมไหม ใช่ค่ะคือคุณมองหาความสุขที่แท้จริงค่ะและสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยคุณเห็นว่ามันไม่ใช่และตัวคุณเองก็ค่อนข้างเครียดเหนื่อยมันเหมือน บางอย่างคุณอาจจะได้มาตอบโจทย์เช่นบางสิ่งที่คุณมีความสุขเงินทองหรืออะไรต่างๆแต่คุณไม่ได้รับความสุขที่แท้จริงเลยต่อให้คุณมีเงินคุณก็ยังไม่มีความสุขอันนั้นอยู่ดีซึ่งคุณก็เริ่มตระหนักว่าตกลงฉันต้องการอะไรกันแน่ นะคะกอง1ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกอง2ค่ะ มาถึง energy ของกองที่2นะคะส่วนมากเท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูขอดู Magician ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ energy ที่ได้รับมารู้สึกว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบกรับความสัมพันธ์ นะ energy ที่เหมือนหาทางออกไม่ได้นะคะ พยายามที่จะเดือนนี้คุณพยายามที่จะจัดการ handle ทุกๆอย่าง แต่ว่าไม่ได้ด้วยความเที่ยงตรงนะเป็นความ tricky อ่ะเป็นความที่พยายาม manage จัดสรรให้มัน work ให้มันไปได้ แต่คุณไม่ได้จัดการให้มันได้ยิ่งทำยิ่งเหมือนผูกปมอ่ะ คุณเองก็ อึดอัดกับตัวเองแล้วเหมือนเริ่มมาหาทางออกไม่ได้มันหนักมากเลยสำหรับคุณเดือนนี้เหมือนอึดอัดไม่รู้จะทำยังไงเหมือนปิดทางนี้ซ่อนทางนั้นแอบทางนี้ พยายามที่จะทำให้มันไปได้แต่เหมือนคุณเองก็เริ่มยิ่งทำยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเริ่มมัดตัวเองละนะคะ มันเป็น เดือนที่คุณอาจจะต้อง เริ่มนะคะมองหาอนาคตจริงๆว่าเอ๊ะ คุณตกลงคุณจะต้องจัดการ handle ยังไงนะคะจะต้องมีการพูดคุยกันมีการเริ่มวางแผนนะคะว่า ตกลงว่าคุณจะเอายังไงดีนะคะ บางคนนะคะก็มี energy ของความที่เดือนนี้ค่อนข้างทำงานหนัก หนักกับงานมากแล้วก็ทุ่มเทเพื่อกับการงานการเงินนะคะเหมือนสิ่งที่คุณมีเงินมีอยู่ตอนนี้คือคุณอยากมีให้มันมากกว่าเดิมเพื่ออนาคตที่มันมั่นคงแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า มันยังไม่เป็นผลลัพธ์แบบที่คุณต้องการนะคะงานหนักแต่ว่าเงินไม่ได้ตอบแทนมาแบบที่คุณต้องการจริงๆ เหมือนทำไป100แต่ได้มา50เนี่ยคุณก็ยังไม่โอเคเนาะ พยายามที่มองหาความมั่นคงในการที่บางคนอาจจะอยากซื้อรถซื้อบ้านนะคะซื้อความมั่นคงในชีวิตพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะแต่ตอนนี้คือเหมือนสถานการณ์คุณเองอาจจะ บอกว่าโอ้สถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรก็ยากนะคะในการที่จะทำอะไรแล้วก็ไม่มีแรงที่จะ เหมือนไปต่อสู้ทำอะไรบางคนอาจจะอยากทำธุรกิจตัวเองมากยิ่ง แบบธุรกิจตัวเองหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่ตอนนี้ก็ได้แต่มองดูอยู่นะคะเหมือนศึกษาค่อยๆศึกษาแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ยังต้องทำอยู่ก็เหมือนไม่มีเวลาแล้วต้องจัดการ handle อะไรค่อนข้างเยอะเลย นะคะ ถ้าเป็น energy ของความรักกลับมาที่ความรักอีกครั้งหนึ่งก็บางคนอาจจะ มีรักซ้อนนะคะ ซ่อนคนนี้บางคนมีคนที่คุณไม่สามารถที่คุณจะเลิกลาหรือหย่าร้างหรืออะไรได้แต่อีกคนหนึ่งคุณก็มีคน เก่าๆหรือใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณอยากจะ handle ตรงนี้แต่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณคุณก็ไม่สามารถที่จะ ไปทางใดทางหนึ่งได้ 100% จริงๆมันเหมือนเป็นความอึดอัดในชีวิตของคุณพอสมควรเลยนะคะสำหรับ energy กองที่2เดี๋ยวไปกองที่3กันค่ะ มาถึง energy ของกองที่3นะคะก็เป็นพลังงานของความ รู้สึกของ สิ่งที่คุณนะคะเองก็ เหมือน พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ตามหาความสุขที่แท้จริงเหมือนกันเนี่ยชาวราศีกันนะคะในเดือนนี้นี่ energy ค่อนข้างที่เหมือนอยากจะปลดปล่อย release อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีออกจากตัวเองนะคะเหมือนเดิน ไปตามหาสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ มั่นคงรู้สึกมั่นคงมากกว่าแล้วก็เริ่มตระหนักรับรู้ว่าสิ่งที่มีตอนนี้มันไม่ใช่ แล้วก็ บางคนอาจจะเข้าวัดทำบุญถือศีล นะคะเดิน ปลงตกเพื่อจะหาความสุขที่แท้จริงของชีวิตกองนี้เองก็เป็นหนึ่งในกองที่ อยากจะเดินออกมาจากปัญหาที่มันมีความวุ่นวายนะคะเราเหมือนคุณเองใช้ชีวิตกับความวุ่นวายปวดหัวมาอย่างยาวนาน นะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตนะคะอยากจะหา ทางของตัวเองจริงๆว่าอะไรที่ฉันทำแล้วจะมีความสุขหรือแบบ อะไรที่เราต้องการจริงๆนะคะสำหรับชาวกองที่3นะคะ คุณเองเริ่มรู้สึกว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจ take care แคร์คนมากๆเลยนะคะ บางครั้งมันเลยทำให้คุณรู้สึกทุกข์นะคะรู้สึกแบบคาดหวังกับสิ่งนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะฉันให้เขาไปแล้วฉันไม่ได้แบบนั้นนะคะตอนนี้คุณเองก็เหมือนเริ่มรู้สึกว่า ไม่ต้องแคร์โลกบ้างก็ได้ไม่ต้องแคร์ทุกอย่างไม่ต้องแบบใส่กับ ไม่ต้องเต็มร้อยกับทุกๆอย่างบ้างก็ได้เหมือน ปล่อยมันไปบ้างนะคะแล้วคุณเองก็เริ่มเบาพอคุณเริ่มไม่แบกรับอะไรมากนะคะคุณเริ่มหันมา มองหาว่า ตัวคุณเองจะไปลันลาบ้างจะใช้ความสุขบ้างโดยที่ไม่ต้องแคร์โลกอ่ะ ได้ไหมฉันจะได้มีความสุขในแบบฉันที่ไม่ต้องแคร์คนอื่นบ้างได้ไหม คือเริ่มหันมาแคร์ตัวเองบ้างละนะคะ เริ่มหันมาแคร์ตัวเองพยายามจะ บิวให้ตัวเองเป็นคนที่แข็งแรงเข้มแข็ง ขึ้นนะคะแล้วก็ ไม่ได้กังวลกับคนที่จะต้องเหมือนคาดหวังกับคนอื่นนะคะว่าใครจะแคร์หรือไม่แคร์เรารักไม่รักเราแล้วคุณรู้สึกมันวุ่นวายใจตัวคุณเองก็รู้สึกว่า แคร์คนอื่นมากคาดหวังคนอื่นมากคุณก็เป็นทุกข์กันนะคะสำหรับ energy กองที่3เดี๋ยวดูเพิ่มนิดนึงว่ามีอะไรกองที่3อยากจะบอกอีกไหมคะไพ่กองที่3ชาวราศีกันย์ค่ะ ใช่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์สนใจโลกพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันแบบดีที่สุด perfection นี้สุดๆแคร์ทุกคนทำทุกเพื่อทุกคนฉัน ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อคนอื่นค่อนข้างเยอะเลยแต่ตัวคุณเองเหมือนแบบ ทำไมตัวฉันเองไม่เห็นมีใครใส่ใจฉันบ้างเลยอะไรบ้างเลยนะคะสำหรับกองที่3มันก็เลยทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไม่ต้องทำทุกอย่างไม่ต้องใส่ใจผู้คนมากก็ได้หันมาใส่ใจตัวเองหันมาดูแลตัวเองบ้างหันมารักตัวเองบ้างดีกว่านะคะ ในเมื่อทำไปแล้วไม่เติมเต็มทำไมไม่ เติมเต็มตัวเองล่ะไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาที่จะเอ้ย take care ดูแลคนอื่นแล้วเขาก็ไม่ได้ใหญ่ดีเรานะคะเหมือนกองที่3จะเป็น energy อย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการงานการเงินสุขภาพค่ะ มาถึง การงานกันบ้างนะคะช่วงนี้คุณ ตัวคุณเองเหมือนจะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะมีคนมี partner นะคะมีคนเก่าๆหรืออะไรเงี้ยมา ชักชวนทำโปรเจกต์หรือความฝันหรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมี passion ด้วยแล้วก็โอ้ รู้สึกว่ามีพลังมากๆเลยสำหรับเรื่องงานนะคะคุณพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้เลยนะคะ จะมีคนอาจจะมีคนติดต่อสื่อสารเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เป็นคนเคยคุยเคยรู้จักกันมาเนี่ย มาติดต่อพูดคุยด้วยนะคะหรือว่าคุณเจอกันแล้วก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆอยู่ๆก็มีไอเดียปิ้งออกมาแล้วก็เริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือว่า มี passion ในการที่จะทำเลยนะคะหรือจะเริ่มต้นในเดือนนี้นี่แหละนะคะคุณให้ความสนใจเต็มที่เต็มร้อยเลยนะคะเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณ รอคอยแล้วก็มันเป็นความหวังใหม่ของคุณเลยที่จะได้ทำงานนี้คุณตื่นเต้นกับมันมากแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมแบบว่าโอ้ลงทุนลงแรงกับมันเต็มร้อยเลยนะคะสำหรับเรื่องงานอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่องการเงินค่ะ เรื่องของการเงินคุณเองก็ถือว่า มีเงินนะ ไม่ได้ขัดสนแต่ตัวคุณเองเหมือนไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นะคะกับการเงินนะคะหรือบางคนออกสังคมนู่นนี่นั่นแต่ว่ารู้สึกว่าบางทีคุณก็รู้สึกโอ้ยฉันยังมีเงินไม่เท่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องวางแผนการใช้จ่าย ให้ดีนะคะอาจจะมี ค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเดี๋ยวขอดู5ไม้เท้า5ไม้เท้านิดนึง อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นกระทันหันและตัวคุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่ handle รับผิดชอบตรงนั้นนะคะ ก็ตัวคุณเองบอกได้เลยว่า energy เดือนนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะตระหนี่ประหยัดมัธยัสถ์นะ แต่คุณก็ใช้จ่ายเหมือน ถ้าคนอื่นมองก็อาจจะไม่ได้คิดว่าคุณแบบ ระมัดระวังในการใช้จ่ายแต่จริงๆคุณวางแผนอยู่ค่อนข้างเยอะแต่อาจจะดูแบบ คนข้างนอกเห็นแล้วโอ๊ยเธอแบบอู้ฟู่มีเงินไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าจริงๆแล้วคุณแค่ก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าคุณเองยังไม่ได้รู้สึกแฮปปี้กับการที่คุณมีเงินเพียงเท่านี้คุณยังอยากมีมากกว่านี้อยากได้เยอะกว่านี้เดือนนี้นะคุณรู้สึกว่าเอ้ย ยังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คุณแบบมีเงินเยอะขึ้น นะคะได้รายได้มากยิ่งขึ้น นะเพราะว่า ด้วยตัวคุณเองอาจจะ มีความต้องการที่ใช้ชีวิตที่มันอิสระมากกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เหมือนมันมีแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วต้องวางแผนพอสมควรนะคะอ่ะเรื่องการเงินก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีกันย์นะคะก็แข็งแรงดีนะคะเพียงแต่ว่า energy deep down พลังงานจิตใจของคุณ นะคะกายของคุณอาจจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนิดหน่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารนะคะ เหนื่อยๆนิ่งๆเหมือนคุณค่อนข้างอยู่กับตัวเองเยอะพยายามคิดถึงหาถึงทางออกปัญหาของชีวิตนะคะก็ อาจจะนิ่งๆไป energy ค่อนข้างขี้เกียจพูดขี้เกียจคุยนะคะ ร่างกายก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะแต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่าที่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ค่อย lively มีชีวิตชีวาเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันย์แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย